สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา ไม่มีอะไรคิดเลยอะนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรคิดเลย
นี่น้องทำให้
อะไรอะ
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มตู้ปลา ถามก่อนเธอจริงเปล่า
จริงแต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ยพี่อยากได้แบบ secret กับแบบนี้อะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้
พี่อยากได้ secret กับอันนี้อะขอร้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัดกันเลยค่ะทุกคน
ไม่บอกหรอก หนูวาดรูป
มีรอยแกะอยู่
หรือวาดรูปสวยนะพี่แพมอะ ไม่มีกะ
ขอเร่งเวลาเด้อ มีการไหม
ไม่มี
ไม่มีการ์ดขี้เกียจทำ
ใช่พี่เกียจทำอะไรยาก บอกมีการ
คือน้องติดกาวแน่นเกินถามจริงคิดจะไม่พี่แกะเลยใช่ไหม
ไม่ ใช่ ถ้าพี่ถ้าหนูไม่มีหนูบอกเลยว่าไม่มีไม่มี
แค่นี้ จริงเหรอ
จริงเอ้ยอย่าพูด
เออ ต่อภาคสองนะ ต่อภาคสองภาคสองภาคสองต่อภาคสอง